แม่เล็กมาแชร์วันนี้นะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับวุ้นเส้นสามยี่ห้อนะคะ ที่ลวกแล้วนุ่มใสและไม่พันกันเส้นไม่อืดด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะรู้ว่าสามยี่ห้อนั้นมีอะไรนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาวุ้นเส้นไปทำอะไร ถ้าเกิดไปทำยำนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปแช่น้ำนะคะ เอาไปแค่ล้างน้ำพอให้เส้นมันขี้ออกจากกันนะคะ แล้วก็ลวกให้พอนุ่มเสร็จแล้วก็เอาไปทำยำได้นะคะ ถ้าเกิดเราเอาไปแช่น้ำเส้นจะเปื่อยแล้วพองแล้วมันจะขึ้นอืด มันจะดูไม่น่ากินนะคะ อย่างที่สองถ้าเกิดเราต้องการเอาไปผัด ถ้าเราเอาวุ้นเส้นไปผัดนะคะ เราควรจะแช่น้ำวุ้นเส้น ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ให้วุ้นเส้นเขาเริ่มนุ่มนะคะ เสร็จแล้วเอามาสะเด็ดน้ำให้แห้ง ถ้าเกิดเส้นมันยาวเกินไปใช่ไหมคะ เราก็เอากรรไกรมาตัดเส้นให้มันสั้นลงนะคะ เพื่อรอผัดในกระทะต่อไปค่ะ อย่างที่สาม ถ้าเกิดเราต้องการเอาวุ้นเส้นมาลวกเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เรานำวุ้นเส้นไปแช่น้ำ ห้าถึงเจ็ด นาที จนเส้นนุ่มนะคะ ตั้งน้ำเดือดลวกนาน สามถึงสี่ นาที แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเย็น หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นค่อยเอาวุ้นเส้นไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือได้เลยค่ะ และวุ้นเส้นแบบไหนที่ลวกแล้วใสนุ่มไม่อืดนะคะ เราต้องดูหลังฉลากก่อนนะคะ ถ้าหลังฉลากเขียนว่าถั่วเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นจะไม่อืดค่ะ แต่ถ้าเกิดหลังฉลากมีคำว่าถั่วเขียว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามีการผสมแป้งเข้าไปในวุ้นเส้นนะคะ อาจจะทำให้เส้นอืดเมื่อเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ มันจะดูไม่น่ากินเลยวุ้นเส้นสามยี่ห้อนะคะ ที่ลวกแล้วนุ่มใสแล้วก็ไม่อืดนะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ วุ้นเส้นตามังกรคู่ อันดับที่สอง วุ้นเส้นตาท่าเรือค่ะ และอันดับที่สามนะคะ ก็คือวุ้นเส้นต้นสน สามยี่ห้อนี้เป็นวุ้นเส้นที่ผลิตจากถั่วเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้เส้นไม่อืดง่ายค่ะ ไม่ได้ใช้แป้งในการผสมลงไปในถั่วเลยนะคะ ไม่ได้ใช้แป้งเป็นส่วนผสมในการทำวุ้นเส้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการเลือกวุ้นเส้นในการทำก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์แชร์ให้เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ